มาบ้างครับผมความเจ็บกับเรื่องเปียกๆไปดูครับ
โหดบ้าง ฮาบ้าง
หนุ่มน้อยคนนี้ครับดูครับโอ้ไม่ใช่หนุ่มน้อยนะฮะน่าจะเป็นรุ่นพ่อครับโอ้โห แม่ทำสไลเดอร์ลงมาครับกะว่าจะขึ้นแรมมาแล้วลงในอ่างน้ำสวยๆครับเลยครับโอ้โหพวกเลยฮะ
โอ้โห แล้วมีคนถ่ายอยู่นะ
มาครับดูหนุ่มคนนี้ครับเหมือนจะโดดให้ลงโอ้โห
สะ ขอบ
ปูนฮะ
ขอบแข็งมาก
จะโดดแบบให้ท่าสวยนะกะว่าถ่ายแล้วลื่นฮะโอ้ย
โอ้ เราดูยังเสียวเลยนะ
เจ็บฮะเจ็บแผลนะอันนี้ครับ springboard ไม่มีครับมีเก้าอี้พลาสติกริมสระน้ำครับดูครับกันโอ้โห
ลื่นสิ โอ้โหอุ้ยเจ็บอีกแล้ว
จังหวะ spin ฮะดูอีกครั้งครับแหมจะผลักตัวเองแล้วพื้นมันลื่นครับเก้าอี้พลาสติกมันถลายไปข้างหลังฮะแล้วดูครับจังหวะโอ้ยถามคำเดียวว่า เหลือไหม
จบไหมอืม
อันนี้ครับแม่หนุ่มสาวอยู่ริมสระครับขึ้นมาแล้วครับผม springboard สั้นๆครับ
หนักกว่า
ดูโอ้โหโอ้โห
จริงๆจะชวนไปขอแต่งงานนะนะ
คนแรกเดี๋ยว
อ่า ใช่ไหมเอาจริงๆ ใช่ไหมเนี่ยเพราะแต่งตัวไม่ได้อยากกะลงสระเนี่ยเห็นไหม
คือเนี่ยจังหวะแล้วแบบกะว่าจะเล่นอะไรไม่ทราบครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาต้องใจทำอะไรฮะแต่ดูครับผู้ชายก็กระเริ่มกระเริ่มไปแล้วผู้หญิง
เนี่ย ถ้าขอแต่งงานผู้หญิงเลิกเลยเลิกใช่ไหมไม่ฉลาด
โอ้โห อันนี้ไม่ไหวฮะ
คุณคุณผู้ชายที่ไม่ฉลาด
เลิกไม่ดีครับอันนี้อันนี้การแข่งขันว่ายน้ำครับที่หนึ่งฮะดูครับขึ้น
แม่
นะฮะ เรียบ
กะจะออกพร้อมกับสัญญาณไงอ่า
เอ๊ะอย่างนี้อย่างนี้ฟาวหรือแพ้หรือยังไงฮะ
ฟาวสิ
หนีฟาวหรือไหมฮะ
ฟาวหรือถ้า กรรมการใจดีก็ขึ้นมาสตาร์ทใหม่อะ
ขึ้นมาใหม่ใช่ไหมคือดูรู้ไม่ไม่มีเจตนาดูรู้ไม่ไม่ได้จะพุ่ง
ใช่ใช่ คือเมื่อไหร่เสียง เออ
แต่คือ
กะทีเด็ดเลย
ออกตัวก่อนเลย
ปึ้งอ่าใช่ไหมพร้อมสัญญาณเลย
แต่หัวจิตหัวใจไม่มีแล้วอะ
พร้อมพร้อมพร้อมเสียงพร้อมเสียงสัญญาณ
หัวจิตหัวใจไม่มีแล้วอายอะบอกเลยว่าอายนะฮะ